สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับนกนะคะ จากบริษัท Global Corporation นะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำรถรุ่นใหม่ของเรานะคะ ที่เพิ่งนำเข้ามานะคะ ซึ่งเป็นรถที่จะมีลักษณะคือล้อใหญ่ยกสูงนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นนี้นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำกันถึงรุ่นนี้นะคะ อันนี้ทางบริษัท Global Corporation นะคะเพิ่งจะนำเข้ามานะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ชื่อว่ารุ่น Global Smart Lift นะคะ สองบวก สอง จี นะคะ ส่วนที่แตกต่างกับรุ่นก่อนๆที่เราเคยใช้นะคะ ก็คือในส่วนของลักษณะเห็นได้ชัดนะคะ รูปลักษณะก็คือล้อจะใหญ่ขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อ สิบสอง นะคะ ล้อ สิบสอง นิ้วนะคะ รูปโฉมนะคะจะเฉี่ยวกว่าเดิมนะคะ แปลกใหม่กว่าเดิมนะคะ มีกระจังหน้าเสริมเข้ามานะคะ สีเราก็ยังเป็นในในส่วนของเมทัลลิกเหมือนเหมือนรุ่นก่อนๆของค่ะ ซึ่งสีเมทัลลิกเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เวลาโดนแดดนะคะ อ่ะเราลองดูรอบรถกันก่อนเนาะ ลักษณะนะคะของรถเรานะคะ ล้อจะใหญ่ขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับในในการใช้แบบลุยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าในรถเราเนี่ยส่วนประกอบของรถเรามีอะไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะคะ เพราะว่าของเราเป็นรถนำเข้าเนาะ ในส่วนของกุญแจนะคะ โดยปกติถ้ารถกอล์ฟทั่วไปจะอยู่ตรงนี้ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นรุ่น Global Smart Lift นะคะ จะอยู่ที่ก้านพวงมาลัยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเดินหน้าและถอยหลังเช่นเดิมนะคะ เมื่อเราเปิดมาปุ๊บนะคะ เปิดไฟปุ๊บระบบไฟติดนะคะ คันนี้จะพิเศษหน่อยคะ จะมีเป็นหน้าจอนะคะ บอกในส่วนของกิโลเมตรนะคะ ความเร็วที่เราวิ่งนะคะ ความเร็วที่เราวิ่งนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เป็น max speed นะคะ ระดับที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ พลังงานแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะคะ ส่วนอันดับที่สามนี้นะคะ ก็คือในส่วนของระยะทางที่เราได้วิ่งไปแล้วนะคะ รถคันนี้เราวิ่งก็ถ้าดูง่ายๆก็คือเราวิ่งไป ยี่สิบสาม กิโลแล้วนะคะ ในส่วนของคันโยกนะคะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ปัดขึ้นปัดลงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟซ้ายขวานะคะ แล้วก็ไฟส่องสว่างนะคะ ก็ยังหมุนเหมือนเดิมนะคะ เหมือนรถรุ่นเดิมที่เราใช้นะคะ แตรนะคะ เสียงดังฟังชัดเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของด้านหน้านี้นะคะ พิเศษขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ก็คือเราสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เนาะ แล้วก็จะมีไฟในส่วนของไฟผ่าหมากนะคะ เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะคะ โดยรถกอล์ฟปกติทั่วไปจะไม่มีนะคะ คอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้าก็ยังเป็นในส่วนของที่วางแก้วนะคะ พิเศษขึ้นมาก็คือจะมีในช่องของช่องเก็บสัมภาระนะคะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะเก็บในส่วนของสายชาร์จได้ค่ะ อ่า นี่คือช่องเก็บสัมภาระนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ รถคันนี้นะคะมากับแบตเตอรี่ที่เป็นในส่วนของ free maintenance นะคะ เหมือนเดิมไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ยุ่งในเรื่องของการเติมน้ำกลั่นนะคะ รถคันนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์ เราจะใส่แบตเตอรี่อยู่ที่ แปด โวลต์นะคะ หก ก้อนนะคะ การดูแลแบตเตอรี่นะคะ ก็เหมือนการดูแลแบตเตอรี่รถยนต์ทั่วไปเหมือนเดิมเลยนะคะขั้วแบตเตอรี่ทำความสะอาดนะคะอย่าให้มีตะกันเพื่อที่จะ กระแสไฟเนี่ยค่ะจะได้เดินสมบูรณ์นะคะ เป็นการถนอมแบตเตอรี่ยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ด้วยค่ะ ดูแลง่ายๆค่ะไม่ยุ่งยาก ในส่วนของสวิตช์นะคะ ตัดไฟก็เป็นเหมือนกับทุกคันนะคะ ที่นกอธิบายมานะคะ ในส่วนของตรงนี้มีไว้ทำลายพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในส่วนของสวิตช์นี้เมื่อเรารถคันนี้เราอาจจะนำไปใช้ในส่วนของบ้านพักต่างจังหวัดเรานานๆเราไปใช้ทีนะคะ มันก็จะมีการคลายประจุไฟนะคะของแบตเตอรี่อยู่แล้ว เมื่อเรากลับมาอยู่กรุงเทพนะคะ เราก็ตัดไฟปุ๊บระบบไฟทุกอย่างจะตัดนะคะ เป็นการถนอมแบตเตอรี่นะคะ เมื่อเราต้องการใช้งานปุ๊บเรากดไป เรากดขึ้นมานะคะ ระบบไฟจะทำงาน รถคันนี้ก็จะสามารถขับเคลื่อนได้เหมือนเดิมเป็นปกติ ต่อไปนะคะเรามาดูกันว่ารถคันนี้นะคะ ในส่วนของเบาะหลังนะคะ ในส่วนของเบาะหลังของเรานะคะ อันนี้อ่ะเราให้ดูนะคะ ของเราเป็นในส่วนของ พี วี ซี นะคะ เกรดดี พี วี ซี นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ ตากแดดตากฝนได้นะคะ ในส่วนของเบาะ นะคะเราก็ยังเปิดมาเป็นกระบะ สามารถใส่สัมภาระได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะใส่ของใส่กระเป๋านะคะสัมภาระที่เราต้องการ เมื่อไม่ใช้นะคะ ก็ปิด นะคะ พับกลับไปเป็นเบาะที่นั่งนะคะ ไฟท้ายของเราก็ในส่วนของตรงนี้ก็โฉบเฉี่ยวเหมือนเดิมนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เมื่อเหยียบเบรกนะคะ ไฟท้ายติด ในส่วนของไฟผ่าหมากนะคะ สัญลักษณ์ไฟผ่าหมาก ไฟด้านหลังติดสวยงามนะคะ เรามาในส่วนของการชาร์จนะคะ วันนี้เรามีสายชาร์จนะคะในส่วนของการชาร์จนะคะ นี่คือสายชาร์จของเรานะคะ ซึ่งเวลาชาร์จนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ วิธีที่ดีนะคะ ก็คือเราจะต้องเสียบในส่วนของปลั๊กก่อนนะคะ เสียบของในส่วนของปลั๊กบ้านก่อนนะคะ แล้วเราก็มานำมาหัวชาร์จของเรามาเสียบนะคะ ในส่วนของหัวชาร์จเนี่ยค่ะ มันจะเป็นช่องให้เราตามตำแหน่งของอันนี้ นะคะ ตามตำแหน่งของอันนี้นะคะ ตำแหน่งของหัวชาร์จ เราก็เสียบเข้าไปค่ะ ปั๊บ อย่างนี้ง่ายๆค่ะ ใช้การไม่ยากนะคะ ไม่ยุ่งยากมากมายนะคะ เมื่อเวลาเต็มนะคะ ไฟจะตัดเองนะคะ เช้ามากลางคืนเราเสียบไว้นะคะ แปดถึงหก ชั่วโมงปุ๊บเช้ามาเราก็ดึงออกใช้งานได้ปกตินะคะ ในส่วนของสายชาร์จเมื่อเก็บแล้วนะคะ กลัวหายนะคะ เราก็เก็บไว้หน้ารถได้เลย ค่ะ รถของเรานะคะจะมีในส่วนของในรุ่นของรุ่น Global Smart Lift นะคะ สองบวก สอง จี ก็จะเป็นคันนี้นะคะ เราไม่ได้มาแค่เป็นสีที่นั่งเท่านั้นนะคะ เราจะมีในส่วนของตัว สี่บวก สอง ที่นั่งด้วยนะคะ ลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเป็นรุ่นใหม่ที่บริษัท Global นำเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะใช้รถที่มีสมรรถนะโดดเด่นกว่าปกตินะคะ ยกสูงลุยป่านะคะ ล้อใหญ่ขึ้นมานะคะ แนะนำเป็น สอง รุ่นนี้นะคะ ในส่วนของอันนี้ช่วงล่างอย่างที่บอกนะคะ ช่วงล่างจะเป็นในส่วนของระบบดิสเบรกสี่ล้อนะคะ ขับเครื่องสองล้อหลังนะคะ มีไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายให้ครบนะคะโฉบเฉี่ยวส่วนของกระจังหน้าที่โดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของล้อที่ใหญ่ขึ้นนะคะ พร้อมกับแม็กสวยงาม พร้อมกับแม็กสวยงามเช่นเดิมนะคะ สองรุ่นนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกอล์ฟอยู่ในขณะนี้นะคะ รถกอล์ฟยกสูง ต้องการรถกอล์ฟยกสูง หนีน้ำ ทนแดดทนฝนนะคะ แล้วก็สามารถลุยน้ำผ่านน้ำได้สบายนะคะ นกแนะนำเป็น สอง รุ่นนี้นะคะ Global Smart Lift สองบวก สอง จี และ สี่บวก สอง จี ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะคะ หากลูกค้าท่านใดต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สงสัยตรงส่วนไหนนะคะ สามารถติดต่อเราที่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด ห้า แปด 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 ย้ำอีกครั้งที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม แปด ห้า แปด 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 จะมีในส่วนของเซลล์นะคะ คอยให้ข้อมูลนะคะ ท่านอยู่อยู่ตลอดเวลานะคะ อีกหนึ่งช่องทางในการในการสอบถามข้อมูลนะคะ สามารถเข้าไปในเพจของ Global Corporation Thailand นะคะ ในส่วนของ Facebook ของเรานะคะ สามารถ inbox เข้าไปถามได้เลย เราจะมีในส่วนของแอดมินคอยให้ข้อมูลลูกค้านะคะ ถ้าอยากดูในส่วนของ Product เพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลคอร์ปอเรชั่น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ เราจะมี Product มากมายหลายอย่างนะคะ ให้ลูกค้าสามารถเลือกชมได้นะคะ วันนี้นะคะนกก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ และผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ได้ติดตามวันนี้นะคะ ครั้งหน้านกจะแนะนำอะไรอีก รบกวนเข้ามาชมนกอีกนะคะ นกจะมีรถกอล์ฟรุ่นใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ แล้วก็อธิบายวิธีการใช้สมรรถนะของเขานะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนกมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ซึ่งรถในรุ่นของ Global Smart Lift นะคะ รุ่นนี้นะคะ ระบบเบรกของเราก็ยังเป็นระบบในการขึ้นเนินลงเนินนะคะ ของเราก็ยังเป็นในส่วนของระบบ Regenerative Brake อยู่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนกก็จะพา ลงสะพานนี้ให้ดูนะคะ ว่ามันจะไหลลงไปไหมนะคะ จะหน่วงไหมนะคะ ไปชมกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะทำการลงสะพานให้ดูนะคะ สะพานที่ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ อ่านกลงสะพานแล้วนะคะ อ่าลงไปนิดนึงก่อน อ่าโอเค นี่นะคะ นกไม่ได้เหยียบในส่วนของเบรก หรือคันเร่งใดๆเลยนะคะ รถก็จะไม่ไหลไปไหนนะคะ ซึ่งจะปลอดภัยมากกับการลงเขานะคะ ขึ้นเขาลงเขาจะปลอดภัยมากนะคะ อ่า อ่านะคะ